ยัยบูมรีวิวจะมาบอกว่าที่หาดใหญ่เขามีที่พักที่เป็นทั้งโรงแรมแล้วก็คาเฟ่ใครที่อยากมาพักผ่อนแบบครบจบในที่เดียวนี่แนะนำเลย ที่นี่ชื่อว่า Sunshine Hotel and Cafe เขามีทั้งในส่วนของโรงแรมแล้วก็อาหารเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของโรงแรมก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องพักเขาจะเริ่มต้นที่ราคาคืนละ 790 บาท แอร์ทีวีตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่นสิ่งอำนวยความสะดวกคือครบ มีทั้งเตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่ให้เลือกพร้อมวิวสวยๆแบบนี้เลยมาในส่วนของร้านอาหารราคาก็จะเริ่มต้นที่ 50 บาท เมนูที่บูมสั่งวันนี้ขอเริ่มที่ข้าวก่อนเลยอย่างข้าวไข่ข้นดับเบิลกะเพราไก่กรอบกะเพรากรอบๆนี้ให้เลยชนะเลิศอะชอบมากหรือจะมาเมนูเส้นอย่างคาโบนาร่าที่ใครชอบเมนูนี้นี่ต้องสั่งคลุกเคล้ามาแบบพอดีไม่เยิ้มไม่ฉ่ำจนเกินไปรสชาติคาโบนาร่าที่ถูกต้องอะและจบสุดท้ายด้วยสลัดผลไม้รวมกุ้งกรอบผลไม้ตะโกนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นมันเบอร์รี่แก้วมังกรแตงโมข้าวโพดมะละกอแคนตาลูปทับทิมจานนี้ทานแล้ว fresh มากตามด้วยเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นก็เป็นอันปิดจบจ้าถ้าใครจะมาพิกัดร้านเขาจะอยู่แถวๆมอตรงข้ามอ่างเก็บน้ำแก้มลิงคลองเรียนร้านเปิดตั้งแต่9โมงไปจนถึง1ทุ่มหยุดทุกวันอังคารใครกำลังมองหาที่พักที่มีทั้งที่นอนแล้วก็ที่กินบูมแนะนำ Sunshine Hotel and Cafe นะ